เวลาเราจะแพ็คของนะคะ เราก็จะแพ็คเก็บเป็นตัวไปนะคะ อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้ว 1 2 3 4 5 กระสอบค่ะ ตัวนี้เรากำลังจะแพ็ค LOVE นะคะ ที่การแพ็คลงกระสอบเราก็ต้องเขียนที่กระสอบก่อนว่าชื่อลูกค้าชื่ออะไรที่อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็แพ็คลงกระสอบแบบนี้
สีครีมบ่มีจะก่อนเนี่ยอีในนี่เนี่ย เฮ้
แพ็คลงเลย จุลงกระสอบแบบนี้จะจุลง ได้ขนาด จะได้หลายผืนนะคะ ถ้าเป็นผืนใหญ่ก็ประมาณ 20 ผืน 25 ผืนค่ะเต็มที่ แต่ถ้าเป็นผืนเล็กก็ได้ประมาณ 50 ผืนนะคะ
เอาอย่างก่อนว่าเดี๋ยว
เวลาเราแพ็คลงกระสอบแล้ว เวลาลูกค้าได้ของแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเราพับกระดาษมันก็จะยับยุยี่นิดนึง แต่เวลาถ้าเราอยากให้มันสวยเหมือนที่เรา ก่อนแพ็คแล้วก็สะบัดสะบัดนิดนึงนะคะ จับปลายซ้ายขวาแล้วก็สะบัดสะบัดมันก็จะสวยเหมือนเดิมค่ะ